สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ พบกับผมตัว BKK จากร้าน Bkkspeed นะครับผมวันนี้จะมารีวิวหมวกกันน็อครุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาที่ร้านนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานหรือเมื่อวานซืนนี่แหละก็คือเข้ามาประมาณ สักวันสองวันนะครับ ก็รีบเอาเข้ามาทำรีวิวเลยนะครับ เพราะว่าเป็นหมวกที่ใครหลายคนตั้งหน้าตั้งตารอนะครับ เป็นหมวกอะไรนั้นไปดูกันอ้าวกล่องอย่างนี้เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Shark Helmet นะครับ วันนี้ในมือผมนะครับเป็น Shark Helmet นั่นเอง รุ่นนะครับ ชื่อรุ่นว่า OXO นะครับ ต้องบอกไหนไหนไหน OXO OXO นะครับ OXO นะครับ ต้องบอกว่าหมวกใบนี้เป็นหมวก สไตล์แบบสาย touring นะครับ ก็คือเป็นแนว flip back นะครับ ซึ่งตอนนี้ก่อนหน้านี้ทาง Shark เนี่ยที่ตัวที่เขาเป็นจุดเขาเรียกอะไรโมเดลขายดีของเขาที่เป็น flip back ก็คือตัว Shark Evo ES แล้วก็ Shark Evo GT นะครับ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ Shark เขาขึ้นชื่อเรื่องหมวกรุ่น Flip Back มาก่อนแบรนด์อื่นๆนะครับ ก็คือตั้งแต่ตระกูล Evo Line นะครับ Evo 1 Evo ES แล้วก็ Evo GT นะครับ แต่ว่า ปัจจุบันเนี่ย Shark เขาได้ทำการ ตัว Evo ตั้งแต่ Evo Line ถึง Evo ES Evo GT เนี่ยหน้าตาจะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ ก็จะออกแนวแบบเหมือน อ้วนๆตรงกลางนะครับ แล้วก็เพื่อที่ให้มันยกไปข้างหลังได้ เพราะว่าไอตัว chin bar มันต้องกว้างที่สำหรับยกแล้วเหมือนงับไปข้างหลังได้ แต่ว่าด้วยดีไซน์ของ Shark ตอนนั้นก็คือล้ำสมัยสุดในยุคนั้นแล้วนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีหลาย ๆ แบรนด์นะครับซึ่งคลิปที่แล้วเราเพิ่งทำตัว F100 ของตัว HJC ไปนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นตัว Nolan N 120-1 นะตอนนี้ถึงคราวของแบรนด์ฝรั่งเศสอย่าง Shark ด้วยละกันนะครับ ก็คือตัว OXO เนี่ยก็คือ OXO เนี่ยนะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับ มีการ redesign ใหม่ทั้งหมดเป็น brand new เลยนะครับ ว่าเขาจะทำหมวกให้มันเพรียวลงนะครับ แล้วก็สามารถ flip ลงไป เป็น flip back ด้านหลังเก็บเป็นทรงเจ็ตได้ แล้วก็ตัวหมวกเวลาเขา flip กลับมาเนี่ยเขาบอกว่า เขาคำนึงถึงการออกแบบที่เกี่ยวกับเรื่องของ aerodynamic เป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็คือลดภาระของการที่แบบว่ามันต้องเอาไปซิ่งไปอะไรเงี้ยทำให้หมวกมันมีการลู่ลมที่ดีขึ้นนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูหมวกกันเลยดีกว่า ตอนนี้จริงๆผมเอามา 2 ใบนะครับ ก็คือเป็นสีล้วนใบหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวมีลวดลายใบหนึ่ง เดี๋ยวเราดูตัวลวดลายก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นสีที่ว่าคิดว่าเป็นตัวขายของทาง Shark ก็คือสีลายที่ชื่อว่า Sikter นะครับ S I K T E R นะครับ ชื่อสีก็คือสี WUB นะครับ White อะไรสักอย่าง Blue เนี่ยก็คือเป็นสี tricolor นั่นเอง ในกล่องของตัว Shark OXO เนี่ยก็จะมีแผ่น Pinlock กันฝ้านะครับให้ 1 แผ่นนะครับผม มีแถมมาให้เลย ตัวนี้นะครับ ผลิตที่โปรตุเกสนะครับผมโรงงานถ้าเป็นสายที่เป็นฝั่งทาง เขาเรียกเป็นอัดฉีดพลาสติกเงี้ยก็คืออยู่ทางฝั่งยุโรปนะครับถ้าเป็นพวกคาร์บอนทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ทางฝั่งบ้านเรานะครับเป็นคนละโรงงานกันนะครับผมในมือของผมถุงก็เป็นถุง Shark นั่นเองนะครับ ราคาของหมวกใบนี้นะครับ จะไล่ระดับมาอย่างนี้ครับก็คือหมวกเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3แบบก็คือสีล้วนนะครับ ซึ่งมันจะเป็นสีขาวมั้งถ้าผมจะไม่ผิด แล้วก็จะมีสีล้วนที่แถม shield ดำเขาจะเรียก Shadow Edition นะครับแล้วก็หมวกที่เป็นตัวกราฟิกนะครับมีทั้งหมด3ราคานะครับเริ่มต้นที่ 14,500 บาทเป็นหมวกตัว Flip Back สีขาวธรรมดาเนี่ยไม่มีแถม shield นะครับแถม shield หมายถึงว่า shield ดำนะครับตัวที่เป็น Shadow Edition นะครับตอนนี้คิดว่าจะเป็นสีเทากับสีดำด้านนะครับที่มีตัวแถม shield ซึ่งราคาจะอยู่ที่ 15,500 บาท 15500 นะครับแล้วก็ตัวนี้จะแถม shield ดำซึ่ง shield ดำเนี่ยปกติมันจะแพงกว่าตัวปกติอยู่ 1,000 บาทนะครับแต่ว่า shield ดำปกติจะขายกันอยู่ที่ประมาณ 2,500 ถึง 2,800 จำราคาเป๊ะๆไม่ได้ก็คือคุณจะจ่ายเพิ่มแค่ 1,000 บาทเพื่อที่ได้ shield ดำนะครับทั้งที่จริงๆแล้วคุณต้องจ่ายถึงประมาณเกือบ 2,500 ถึง 3,000 นะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเป็นตัวที่เป็น tricolor นะครับมีตอนนี้เรามีเข้ามา2สีเป็นลาย Sixter นะครับซึ่งเป็นสี tricolor ใบหนึ่งแล้วก็สีดำแดงใบหนึ่งตัวนี้จะอยู่ 16,500 บาทตัวนี้ไม่ได้แถม shield นะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูลายก่อนนะครับเอาไฟมานิดนึง สี tricolor สวยมาก ไฟในห้องนี้อาจจะมืดไปนิดนึงนะครับแต่ว่าผมจะให้ดูสีนิดนึงว่ามันสวยยังไงอย่างนี้ได้ไหม อ๋อ ไม่ดูจอคอมดีกว่าอย่างนี้ เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหม ไม่ค่อยเห็นนะ ประมาณนี้นะ ก็คือเห็นไหมสีตรงนี้มันจะมีความเป็น metallic นิดหนึ่งสีเหมือนของ Shark พวก Guntoli สมัยก่อนนะก็คือจะมีความเกลี้ยงเกลานะครับหมวกนะครับต้องบอกว่ารุ่น OXO เนี่ยเวลาปิด shield ลงมาเนี่ยรูปทรงต่างๆเนี่ยมันจะดูสปอร์ตกว่าตัว Evo ES แล้วก็ Evo GT นะครับมีความสปอร์ตถ้าไม่บอกว่าหมวกใบนี้เป็นหมวกยกคางนะครับคุณผู้ชมก็อาจจะนึกไม่ออกเลยนะครับว่าหมวกใบนี้มันคือหมวกยกคางแต่ว่าที่จุดเด่นที่เห็นก็คือ shield หน้าเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับเหมาะสำหรับสาย touring นะครับมุมมองการออกเดินทางหรือการใช้งานในเมืองก็ได้นะครับมันจะกว้างขึ้นนะครับรถสมัยใหม่ไม่ใช่หมวกสมัยใหม่เนี่ย shield จะน่าจะกว้างขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมครับ เทคโนโลยีต่างๆเรื่องของความปลอดภัยต่างๆเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยไอตัว ช่องแว่นเนี่ยมันจะแคบนะครับเพราะว่าเขาไม่สามารถทำวัสดุหรือเปลือกหรือ EPS ต่างๆเนี่ยให้มันสามารถป้องกันอุบัติเหตุได้ขนาดนั้นนะครับปัจจุบันเนี่ยตรงนี้สามารถกว้างขึ้นได้เพราะว่าเขาพื้นที่ที่ป้องกันอุบัติเหตุต่างๆเนี่ย รวมทั้งชิลอ่ะเขามีการเทสทุกอย่างและก็คือปลอดภัยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันต้องแบบ เทคโนโลยีมันยังไม่ดีมากก็คือมันต้องทำไอ้ตรงที่ส่วนที่เป็นชิลที่มันบอบบางที่สุดเนี่ยให้เล็กนะครับแล้วก็เอาส่วนที่เป็นเปลือกทั้งหมดเนี่ยให้มันใหญ่ที่สุดนะครับผมแต่ปัจจุบันเนี่ยคือตัวชิลก็ใช้ชิลที่คุณภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็กลไกต่างๆผ่านการทดสอบทั้งหมดซึ่งหมวกใบนี้นะครับผ่าน ECE R22-06 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับเมื่อกี้เราบอกว่าตัวสีเทาเนี่ยเป็น Shadow Edition นะครับเดี๋ยวผมจะเอาสีเทามาให้ดูด้วยซึ่งสีเทาเป็นสีเทาแลมโบสวยงามนะครับผม เห็นไหมอันนี้ผม ยกชิลมา ซึ่ง มันก็จะมีชิลดำแถมมาให้นะครับนี่ชิลดำอย่างนี้ มูลค่า 2,000 กว่าบาทนะครับก็แล้วแต่คนชอบนะครับด้วยราคาก็คือเริ่มต้นสีขาวล้วนเนี่ยจะอยู่ 14,500 บาทแล้วก็ใบนี้นะครับสีเทา แบบถ้าใครชอบสีเรียบๆนะครับก็จะมีสีเทาแลมโบแล้วก็สีดำด้านนะครับผมตัวนี้จะอยู่ 15,500 บาทแล้วก็ถ้าเป็นลายกราฟิกที่เป็น tricolor เหมาะสำหรับคนที่ชอบรถ BMW หรือว่าเป็นพวก Honda ต่างๆเนี่ยแล้วเป็นแบบชอบมีลวดลายหน่อยเงี้ยก็จะตัวนี้ 16,500 บาทนะครับผมก็ราคาก็จะใกล้เคียงกับพวกตัว Shark Evo GT เนาะจะถูกกว่านิดนึง ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวที่เป็น นี่ก่อนละกันที่เป็นตัว tricolor นะครับเป็นตัวขายนะครับตัวนี้ผมแค่เอามาให้ดูลายเฉยๆ ซึ่ง วัสดุนะครับตัวนี้ทำจาก Lexan โพลีคาร์บอเนตนะครับก็ชื่อของ Lexan เนี่ยเราอาจจะคุ้นหูใน แบรนด์ Nolan นะครับผมซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่า Shark เนี่ยเขาอยู่ภายใต้ under ตัว To Ride Group 2 ที่แล้วก็ Ride ที่แปลว่าขี่ To Ride Group นะครับก็คือเป็น บริษัทแม่นะครับซึ่ง To Ride Group เนี่ยเขาได้เข้าไปซื้อกิจการของ Nolan เขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเขาจะมีการแลกเปลี่ยนกันระหว่างแบรนด์นะครับซึ่งการที่ว่ากลไกตรงเนี้ยที่ของ Evo GT ที่เปลี่ยนไปเป็นตัว OXO เนี่ยเขามีการพัฒนาตรงเนี้ยใช้เทคโนโลยีของทางแชร์กับทาง Nolan เราจะเห็นในตัวเนี้ยคล้ายๆกับตัวของ N120-1 ของ Nolan เลยนะครับซึ่งมันจะทำให้พื้นที่การยกหมุนเนี่ยตรงนี้นะครับ มันเล็กลงแล้วก็กลไกดูมีความเสถียรมากขึ้นนะครับใครที่เคยใช้ตัว Evo GT เนี่ยจะบอกว่าเวลาหมุนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนมีรางนะครับซึ่งตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับตัวรางเนี่ยหายไปเลยนะครับก็ มีความแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็มีความ stable ก็คือมีความเสถียรนะครับ stability หรือ stable เนี่ยมีความ reliable ผมไม่รู้จะพูดภาษาอังกฤษทำไม ก็คือมีความเสถียรมากขึ้นนะครับ สามารถใช้งานนะครับ ไม่ว่าคุณจะเอาขึ้นเอาลงเอาลงเนี่ยมันดูแข็งแรงไปหมดเลยนะครับผมสามารถเอานี่ได้ แล้วก็ทุกอย่างดูปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีแว่นกันแดดข้างใน อันนี้ก็เป็นแว่นนะครับลงมาลึกนะครับ แล้วก็ตัวแว่นเนี่ยมีกลไกที่เป็นสปริงอย่างนี้ สามารถเอาขึ้นภายในเสี้ยววินาทีนะครับ แล้วก็ตัวแว่นเนี่ยมันจะมี step คุณสมมุติคนเป็นคนที่แบบเหมือนไม่อยากให้แว่นมันลงมาลึกแล้วชนจมูกเนี่ย ก็คุณก็เลือก step เอา 1 2 3 4 5 มี 5 ทั้งหมด 5 step นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองสวมใส่กันด้วยนะครับ ตัวแว่นภายในเนี่ย แจ้งว่ามีการเคลือบสารกันฝ้านะครับ ก็คือนิดๆหน่อยๆ คือเรื่องสารกันฝ้าพวกนี้มันจะไม่ได้เคลือบมาเยอะมากนะครับ แต่ว่าป้องกันการที่เราจะหายใจไปรดตัวแว่นข้างในเนี่ย แล้วมันก็มีฝ้าขึ้นระหว่างนี้ ซึ่งจริงๆแล้วตัว shield ข้างนอกเนี่ยเขามีการเคลือบสารไม่ใช่ <laughs> เขามีแผ่น Pinlock กันฝ้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอยู่ในกล่องนะครับ แต่ว่าข้างในตัวนี้มันก็ใช้ลักษณะของการเคลือบสารเข้าไปนะครับผม ตัวแว่น มีสีค่อนข้างดำนะครับ กันแสง UV 380 นะครับ ตามสเปคของเขานะครับ ตัวหมวกเนี่ยภายในเนี่ยออกแบบมาโดยที่เว้าช่วงด้านข้าง Shark เนี่ยเขาจะเป็น Shark Easy Fit อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้มันจะเขียนว่า Eyewear Adaptive ก็คือเหมาะสำหรับคนที่ใส่แว่นสายตานะครับ ก็จะช่วงตรงนี้มันจะมีเว้าเข้าไปนิดนึงนะครับแล้วเวลาเราสวมใส่แว่นต่างๆ เดี๋ยวเรามาลองสวมใส่เนี่ย มันก็สามารถใส่ได้ง่ายนะครับผม ตัว shell หมวกนะครับตะกี้เพิ่งบอกไปว่า Lexan โพลีคาร์บอเนตของ Shark ก่อนอันนี้มันจะใช้เทอร์โมพลาสติกเรซินธรรมดาทั่วไปนี่แหละ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาเอา Lexan โพลีคาร์บอเนตซึ่งเป็นเทคโนโลยีของโนแลนเนี่ยพูดไปพูดมายาวไปเลยนะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีของโนแลนก็คือเป็นพลาสติกที่ดีที่สุดนะครับ ใช้ในเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานอวกาศ แล้วก็พวก shield รถต่างๆอะไรเงี้ย ก็คือมีความแข็งแรง ถ้าใครไม่รู้จัก Lexan เนี่ยลองไปหาดูคลิปของโนแลนได้นะครับ มันจะเป็นคลิปที่พูดถึงว่าเขาจะเอาหมวกเนี่ยแล้วก็ยิงกระสุน bullet มาด้วยความเร็วประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยยิงไปที่เปลือกนะครับ ซึ่งหมวกใบเนี้ยที่ใช้ Lexan โพลีคาร์บอเนตเนี่ยสามารถรับแรงได้โดยที่ไม่ทะลุเลยถ้าเทียบกับพลาสติกชนิดอื่นๆ ประกอบกับ EPS โฟมด้านในนะครับ ประกอบกันก็คือทั้งเปลือกแล้วก็ EPS โฟมที่ทำหน้าที่ซับแรงอ่ะ ถ้ายิงเข้ามาตอนถ้ามีแค่เปลือกเนี่ยมันจะบุ๋มลงไปเยอะเหมือนกัน แต่ว่าไม่ทะลุ แต่ถ้ามี EPS ปุ๊บยิงเข้าไปปุ๊บ เปลือกของหมวกเนี่ยแทบจะไม่มีการ แตกหรือบุบเลย มีจุดเล็กๆนิดเดียวนะครับ ก็คือแข็งแรงมากนะครับ นึกภาพเวลาเราประสบอุบัติเหตุโดนไปอะไรที่เป็นของแหลมๆ แล้วพี่เราขี่รถด้วยความเร็วประมาณ 100 หรือ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย มีอะไรกระแทกก็คือหมวกใบเนี้ยสามารถ safety ได้อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งใบนี้ก็อย่างที่บอกนะครับก็คือ ECE R22-06 เรียบร้อยแล้ว ต่อมานะครับพูดถึงเรื่องน้ำหนักนิดนึงนะครับ ใบนี้นะครับเป็นไซส์ M นะครับในมือของผมไซส์ M ก็จะอยู่ที่เดี๋ยวผม 1,660 กรัมนะครับผมบวกลบ ถ้าเทียบกับ Nolan N 120-1 ตอนนั้นที่ผมเคยรีวิวไว้จะอยู่ที่ 1,700 กรัม ก็ต่างกันนิดนึง 50 กรัม ผมคิดว่ามันจะใกล้ๆกันไม่ได้ต่างกันมาก ก็ถ้าเทียบกับหมวกยกคางยี่ห้ออื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นทาง HJC หรือทางพวกตระกูล โชเอะอะไรเงี้ยจะอยู่ประมาณโชเอะไม่แน่ใจแต่ว่า HJC จะอยู่ประมาณ 1,800 กรัมนะครับผมซึ่งพวกนั้นพวก i ตระกูล i91 อะไรเงี้ยใบนี้ถือว่าเบากว่านิดหนึ่งประมาณ 100 กรัมอะไรอย่างงี้นะครับผมใบนี้อยู่ 1,660 กรัมสำหรับไซส์ M เปลือกหมวกมีทั้งหมด 2 shell นะครับแบ่งตั้งแต่เป็น S ถึง M นะครับแล้วก็เป็น L XL นะครับแต่ว่า EPS foam แยกทั้งหมดทุก shell เลยนะครับก็คือแม้ว่าไม่ว่าคุณจะคิดว่า M เนี่ยจะสลับเป็น S ได้ไหมใบนี้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าการเปลี่ยน EPS foam ด้านในเนี่ยมันทำให้เหมือนกับว่า เข้ากับสรีระของคนหัวนั้นๆ โดยเฉพาะเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าการเปลี่ยนนวมเพื่อเปลือกเล็กจะสามารถสลับ S กับ M ได้ อย่างนั้นทำได้ครับ แต่ว่ามันจะรู้สึกเหมือนกับว่าตัวนวมโฟมไอ้ตัวนวมที่เป็นผ้าเนี่ยมันทำหนาขึ้นก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้รู้สึกว่ามันกระชับแล้วฟิตพอดีกับหัว เท่ากับการที่ว่าเปลี่ยน EPS foam ด้วยนะครับ ซึ่งใบนี้มี EPS ทั้งหมด 4 EPS เลย แล้วก็ 2 shell นะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่พัฒนาขึ้นมานะครับสำหรับ Shark นะครับ นวมภายในนะครับก็เป็นแบบ anti bacteria แล้วก็ เขาบอกว่าการออกแบบของหมวกใบนี้นะครับภายในทุกอย่างนะทำให้ใส่สบายมากขึ้น โดยเขาใช้ 3D นะครับสแกนนะครับคนหัวมากกว่า sample space ผมไม่แน่ใจว่าหลัก กี่พันคนนะครับ ก็คือดูคนทุกคนแล้วคิดว่าหมวกแบบนี้สบายที่สุดสำหรับคนนะครับ แล้วก็นวมเท่าที่สัมผัสก็คือมีความนิ่มนะครับ แล้วก็ ตรงนี้อันนี้มันอาจจะบางนิดนึง เห็นไหมครับ มันจะมีคล้ายๆกับ neck pad รองคอขึ้นมาอีกทีหนึ่งเพื่อป้องกันลมหวนที่มันจะย้อนเข้ามาแถวๆนี้นะครับ เข้าไปในหู ก็คือเรื่องของเสียงลมอะไรพวกนี้จะดีขึ้นนะครับผม กว่าหมวกที่เป็นยกคางธรรมดาทั่วไป ต่อมามาดูช่องลมนิดนึงนะครับ ช่องลมด้านหน้ามี 1 ช่องตรงนี้ เห็นไหมดูแข็งแรงดีนะครับ ของ Shark จะชอบเป็นสไตล์นี้ใช้สไตล์นี้มาตั้งแต่ตระกูลพวก Speed R แล้วก็อันนี้ดูแข็งแรงดีนะครับผมก็คือลักษณะก็คือเหมือนให้เวลาเราขี่เนี่ยให้ลมวิ่งชนตรงนี้ แล้วก็ลมจะเข้าไปตรงนี้นะครับ เข้าไปข้างในเพื่อหายใจ แล้วก็ไล่ฝ้าได้บางส่วนนะครับผมด้านบนเป็นช่องลม1ช่องตรงนี้ ของ Shark จะเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับผมตั้งแต่ตัว Spartan นะครับแล้วก็ Ridill พวก d s c o พวกนี้เป็นอย่างนี้หมดเลย จะต่างจากทาง HJC ที่เป็นฝาทั้งอันแล้วก็เปิดปิดอะไรอย่างนี้นะครับผมด้านหลังมีลมระบายออก 2 ช่องนะครับผมก็คืออยู่ตรงนี้นะ1กับ2นะครับก็ปกตินะครับ ตัวหมวกดีไซน์สวยงาม shield หน้าใหญ่นะครับ แล้วก็เป็น Optical Class 1 นะครับ ดู shield หน้าเนี่ยมีความ หนาแล้วก็แข็งแรงนะครับ แต่ว่าไม่หลอกตานะครับผม แล้วก็ pin lock อยู่ในกล่องแล้ว การเปิดปิดตัวยกคางเนี่ยก็จะเหมือนของทางโนแลนเลย ก็คือจะเป็นอย่างนี้นะครับ ดันนะครับ ถ้าเป็นหมวกยกคางยี่ห้อทั่วไปเนี่ยมันก็คือ โดนตรงเขากังวลว่าถ้ามีโดนตรงนี้แล้วมันจะเด้งออกอะไรเงี้ย ตรงนี้เขาก็เลยเป็นคล้ายๆ double digit lock นะครับก็คือดันไปหนึ่งทีมันจะเป็นแง่งออกมา แล้วก็บีบนะครับ แล้วก็ยกขึ้นนะครับ ตัว shield ก็จะถูกผลักขึ้นไปเมื่อกี้เห็นไหม ตัว shield ก็จะผลักขึ้นไป เพื่อไม่ให้โดน ตัว chin bar ที่มันนี่ แล้วก็เราก็สามารถใส่เป็นทรงเจ็ตถ้าไม่บอกว่าอันนี้เป็นหมวกเต็มใบนะครับ ถ้าเห็นแค่นี้ก็คือหมวกทรงเจ็ตธรรมดานี่เองนะครับ แล้วก็ดีไซน์ต่างๆ เห็นไหมทาง Shark เนี่ย พอยกไปปุ๊บตรงนี้กลายเป็นดีไซน์เป็นเส้นเดียวกันเลย ถือว่าหมวกเขาดีไซน์มาได้สวยงามนะครับผม พออยู่ข้างล่างก็เป็นดีไซน์อย่างนี้เหมือนกัน พอยกขึ้นมา ดีไซน์ก็ยังดูคล้องกับตัวเดิมนะครับ เขามีการออกแบบมาได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับผม มีเรื่องของ Microban ก็เป็นเรื่องของ anti-bacteria นะครับ ก็ลดพวกการเจริญเติบโตของแบคทีเรียเวลาใส่ไปนานๆ พวกแบคทีเรียต่างๆ มันก็จะไม่เหม็นนะครับผม ตัวนี้เว้าหูบลูทูธเรียบร้อยแล้ว จริงๆ แล้วมันจะมีตัวนี้นะครับ เป็น Shark ของ Shark Tooth นะครับ ที่ร่วมกับทาง Sena นะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีเข้ามา ก็คือเป็นการ built in ตัว บลูทูธของ Shark ที่ทำโดย Sena เนี่ยสามารถติดตั้งไปตรงนี้ได้ ในปัจจุบันเนี่ยของมันยังไม่เข้ามา แต่เราก็สามารถใช้ตัวบลูทูธตัวอื่นๆทั่วไปได้ โดยที่ภายในเขามีเว้าหูบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตรงนั้นตะกี้เราให้ดูเรื่องแว่นหรือยังนะ เรื่องแว่นกันตรงนี้ นี้เรียบร้อยก็ไม่มีอะไรนะครับผม โดยรวมแล้วถือว่าเป็นหมวกที่สวยงาม แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ ดูแข็งแรงกลไกต่างๆ ดีไปหมดนะครับ มีแผ่นใต้คางเรียบร้อยนะครับผมเหมาะสำหรับคนใส่แว่นสายตา แล้วก็การถอดชิลตรงนี้อ้อไม่ใช่ เอาตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะครับ ตรงนี้อย่าไปเล่นมันนะครับ ตรงนี้มันเป็นคล้ายๆกฎหมายของ ECE ก็คือกรณีเราปิดเป็น P ทับ J P ทับ J ก็คืออะไร คือมาตรฐาน ECE เขาจะบอกว่า P ถ้า P ก็คือ protective คือหมวกกันน็อคแบบเต็มใบนะครับ มาตรฐานที่ผ่านความปลอดภัยแบบนั้น แต่ว่าถ้าเป็น P ทับ J ก็คือ J คือ Jet ก็คือกรณีเรายกขึ้นเนี่ย ตัวนี้หมวกได้มาตรฐานทรง Jet ด้วยก็คือปกป้องแบบ ครึ่งใบแบบ Open Face แต่ถ้าปิดลงมาก็ถ้าเป็นแบรนด์สมัยก่อนก็คือปิดลงมาแต่ว่าคางเขาจะบอกว่าไม่นับ ก็คือยังไงคุณก็เป็นหมวก Open Face แหละ เพราะว่าคางไม่สามารถป้องกันแรงกระแทกได้ แต่ว่าหมวกใบนี้นะครับ กรณีที่คุณปิดคางลงมาแล้วเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้รับแรงกระแทกเทียบเท่ากับหมวกเต็มใบเลยเรื่องของความปลอดภัยหายห่วงนะครับผมสำหรับ Shark OXO ไอ้ไม่ใช่ OXO ใบนี้นะครับผมส่วนกลไกตรงนี้เขามีไว้เหมือนคล้ายๆกับยี่ห้ออื่นๆเวลากรณีที่เรายกขึ้นแล้วเราต้องดันล็อกนะครับเพื่อให้มันไม่ปิดลงมาหรืออะไรมันเป็นเรื่องของกฎหมายนะครับแต่ว่าคิดว่ามันก็ไม่ได้หล่นลงมาเพราะว่าเป็นการ flip back ไปด้านหลังแล้ว คิดว่าอย่าไปเล่นมันเพราะกรณีที่เราพลิกขึ้นไปแล้วเราล็อกปุ๊บแล้วเราลืมถ้าพลิกกลับมามันจะหักนะครับผมอันนี้คิดว่าไม่ต้องใช้นะครับผม ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาลองสวมใส่ตัวหมวก OXO ใบนี้แล้วกันว่ามันจะใส่แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราลองใส่โม่งกันก่อนนะ วิธีการใส่หมวกแบบสไตล์แบบ ยกคางหรือ flip back เนี่ยปกติผมก็จะ ใส่ลงไปเลยแบบยกคางก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดนิดนึง มันติดสาย โอเค มันจะใส่ได้ง่ายเลย ไม่เหมือนกับหมวกเต็มใบที่เวลาเราใส่แว่นเนี่ยเราต้องถอดแว่นก่อนแล้วเราก็ใส่แล้วเราค่อยเสียบแว่นเข้าไปแต่ถ้าเป็นหมวกสไตล์แบบยกคางแบบเนี้ย เราสามารถสวมลงไปได้เลยซึ่งมีบางยี่ห้อบางรุ่นที่มันบีบแน่นจนที่ว่าถ้าเทียบกับเป็น Shark สมัยก่อนก็จะเป็น Shark พวก Evo City หรืออะไรเงี้ยนะที่แบบว่า เป็นครึ่งใบก็จริงแต่ว่าแว่นเนี่ยใส่อยู่แล้วใส่ลงไม่ได้ต้องถอดแว่นก่อนทำให้มันลำบากมากขึ้นแต่ว่าอันเนี้ยของผมอะใส่แว่นแล้วแล้วก็ใส่หมวกลงไปเนี่ย ไม่มีปัญหาเลยสายรัดคางเป็นแบบ clip lock นะครับผมอันนี้มันยังไม่ได้ปรับระดับสายมีนวมรองสายเรียบร้อยเพื่อความนุ่มนะครับสัมผัสแรกที่ใส่ลงไปก็คือช่วงหูเว้าเรียบร้อยรู้สึกสบายนะครับผม ต่อมาเรื่องของแว่นก็แว่นก็จะเป็นอย่างนี้ดัน แว่นก็จะมีลักษณะงุ้มเข้านิดๆนะครับสีของแว่นออกไปทางโทนเย็นก็เป็นเหมือนสีดำไปทางฟ้าๆนะครับผมคิดว่าสบายตาดีแล้วก็แว่นก็ปิดลงมาแว่นผมค่อนข้างโตนะปิดลงมาพอดีเลยเวลาจะกดแว่นก็กดตรงนี้ดันขึ้นทีเดียวนะครับอันนี้ง่าย ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคนะ แล้วก็ข้างบนทั้งหมดทุกอย่างเนี่ย รู้สึกกระชับดีแล้วก็ตรงเนี้ยนุ่มนะครับนุ่มดี แต่ยังไม่ได้ปิดลงมาหมวกยกคางหลายๆใบเนี่ยเวลาปิดลงมาแล้วอ่ะมันจะมีปัญหานิดนึงคือมันจะบีบมากอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราลองดูว่าอันนี้เป็นยังไง ถ้าถามว่า feeling moment เนี้ยเอาไปขี่สกูตเตอร์ได้เลยไม่รู้สึกถึง น้ำหนักของหมวกใบนี้มันอยู่ประมาณ 1,660 กรัมก็คือประมาณ 1,700 ถามว่าหนักไหมก็มีน้ำหนักนิดหนึ่งแต่ว่าในตัวหมวกยกคางแล้วเทียบกับตัว ยกคางยี่ห้ออื่นก็ถือว่ายังเบากว่านะครับผมแล้วก็เรื่อง balance หมวกเนี่ยก็ไม่รู้สึกถึง หมวกถ้าเป็นหมวกยกคางธรรมดาเนี่ยมันจะมีข้างหน้าใช่ไหมแล้วรู้สึกว่าหัวมันจะก้มไปข้างหน้าอันนี้ก็คือมันพลิกไปด้านหลัง balance ค่อนข้างดีแล้วเดี๋ยวผมหมุนให้ดูรอบหนึ่งกัน ว่าสวยไหม สวยนะครับแล้วก็เอาแว่นลงนะครับ ก็ขี่ชิลเลยครับในเมืองอะไรเงี้ยแล้วพอเราออกต่างจังหวัดหรือเราจะทำความเร็วอะไรเงี้ยเราก็พลิกกลับมา ไม่บีบไม่รู้สึกบีบขึ้นเลยนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะ ก็คือตอนแรกที่เราใส่แบบ flip back ขึ้นไปอ่ะรู้สึกบีบยังไงอันนี้ปิดลงมา แทบไม่ต่างนะครับถ้าเป็นพวกยกคางยี่ห้ออื่นอ่ะมันจะรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันจะบีบเข้ามาเยอะขึ้นเพราะตรงเนี้ยผมคิดว่ามันนวมมันจะอยู่ตรงที่เดิมเลย มันอยู่แค่ตรงนี้ ปิดลงมามันแทบไม่ได้นี่เลยนะครับผมถือว่าโอเคแล้วก็สเปซช่วงตรงนี้เยอะนะครับมุมมองค่อนข้างกว้างเห็นข้างๆเห็นพื้นเวลาขี่รถใหญ่แล้วเห็นพื้นเห็นอะไรชัดเจนนะครับผมคิดว่าโอเคนะครับ อันนี้พอปิดชิลลงมาเนี่ยเหมือนหมวกสปอร์ตเลยนะครับทรงแบบสปอร์ตเลย แล้วก็มุมมองกว้างดีแว่นกันแดดข้างในเป็นอย่างนี้ แล้ว อันนี้ยกคางก็ยกขึ้นไปเลยมันสามารถ operate ได้อย่างง่ายดายนะครับเวลาเราขี่มีมือดงมือเดียวมือนึงจับแฮนด์อยู่ ถือว่าโอเคแล้วก็ ตัวเลื่อนแว่นที่จะแว่นขึ้นนะครับไม่ต้องมานั่งเลื่อนไปเลื่อนมาก็คือกดทีเดียวดันขึ้นเลยถือว่าตอบโจทย์นะครับใบนี้ Shark OXO นะครับใบที่มีลายเนี่ย 16,500 บาท แล้วก็ใบนี้แต่ใบนี้เป็นไซส์ใหญ่นะครับผมใส่แล้วอาจจะดูแบบตลกหัวโตนิดนึงเพราะผมหัวไซส์ M เนาะแต่เดี๋ยวจะใส่ให้ดูสีแล้วกัน ว่าสีประมาณไหน ใบนี้ก็สวยเรียบๆนะครับ ถ้าคนชอบใบนี้จะแถมชิวดำด้วย 15,500 บาทนะครับผมสำหรับ OXO สีเทานะครับผม โดยรวมแล้วสรุปนะครับ 1 ผมชอบนะครับ โดยที่ว่าดีไซน์ของมันเนี่ย หมวกมันไซส์ค่อนข้าง compact แล้วก็การใช้งานเนี่ยนะครับ ก็ชอบมาตั้งแต่ตัวโนแลนแล้วแหละแล้วว่าสาย Shark ก็อาจจะเป็นแบรนด์ loyalty Shark อะไรเงี้ย เพราะว่าที่ร้านก็ขาย Shark มานานรู้สึกว่าชอบทาง Shark มากกว่านิดๆนะครับผม ดีไซน์ต่างๆ สวย flip back อะไรอย่างเงี้ย เปิดปิดกลไกดูแข็งแรงนะครับ ไม่ต้องมานั่งกลัวว่ามันจะหักหรือเปล่า ผมสามารถแบบ จะกดอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะครับ รู้สึกว่าแบบ แข็งแรงอะ่ะ แล้วก็แว่นต่างๆ เนี่ย ดูใช้งานได้จริงนะครับผมดีกว่าตัว Evo GT และ Evo ES พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาสวมใส่น้ำหนักโอเคเลยไม่ได้หนักจนเกินไปนะครับ แล้วก็ fitting ต่างๆ เวลาเปิดขึ้นมาเนี่ยนวมนุ่มสบายหนานะครับ แต่ว่านุ่มสบาย แล้วพอปิดลงมาก็ยังรู้สึกสบายอยู่นะครับ ถือว่าเป็นหมวกที่ไม่ต้องไป break in ให้รอให้มัน ขยายนะครับ เข้ารูปหน้ามากนักนะครับ ผมคิดว่าใส่ไปสัก 2-3 วันแรกก็คือสบายแล้วนะครับผมอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับผมยังไงก็ถ้าสนใจตัว หมวก Shark OXO ทั้ง 2 ใบนี้นะครับ แล้วก็มีสีอื่นๆด้วยลองทักเพจมาได้นะครับผมหรือว่าก็ทักไลน์ @bkkspeed มาได้เลยนะครับผมยังไงถ้าชอบรีวิวนี้ยังไงก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube ของ Bkkspeed ด้วยละกันนะครับยังไงก็ขอฝาก Shark OXO ใบนี้ไว้ด้วยละกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ